พระอาจารย์ใช้คำว่าธรรมะที่เรียบง่าย ดั่งทางสายกลาง แต่ตอนนี้เฮาเฮ็ดสายเกิน เฮ็ดหยังมันก็เกินไปน่ะนะ เกินตัวเองใช่ไหม ฆราวาสน้อย บ่ต้องไปนั่งในป่าช้าดอกแม่ นั่งอยู่เฮือนเจ้าของ นั่งอยู่นี่แหละ แต่เบิ่งลม เบิ่งลมให้มันต่อเนื่อง ให้มันได้โดนๆ นานๆ ให้มัน เบิ่งลมเห็นหยัง ดูลมจะเห็นจิต ถ้าเบิ่งลมสิเห็นจิตเจ้าของ เบิ่งลมนี่จะเห็นจิต จิตมันจะคลอเคลียอยู่กับลมนี่ เมื่อเห็นจิตแล้ว เฮ็ดจั่งใดต่อไป ดูลมเห็นจิต ดูจิตเห็นความคิดบาด อยู่ในจิตเฮานั่นมีความคิดคอยปรุงคอยแต่ง สิกะแล่นไปหั้น สิแล่นไปหั้นแล่นไปนี่ เห็นในบาดแม่ รู้เท่าเอาทันนะ ดูลมเห็นจิต ดูจิตเห็นความคิด เบิ่งความคิดบาด เบิ่งความคิดนี่สิเห็นธรรมแม่ อยู่หม่องนี้บาดหม่องสำคัญค่ำคืนนี้ ธรรมคือหยัง ธรรมคือเห็นความคิดนั่นเกิดดับแม่ ให้เห็นมันแหน่เด้อแม่ มันบ่เที่ยง มันเที่ยวเกิดเที่ยวดับอยู่เนี่ย เฮาบ่เห็นมันมาตั๋วเฮาอยู่นี่ ฮักซังคือกันแม่ ไอ้ความโกรธเคยเคียดให้คนผู้ใดผู้หนึ่งบ่ในชีวิตที่ผ่านมาแบบหน้าแดงหน้าดำ เคยแม่นบ่ เคียดแฮงแม่นบ่ มันดับไปได้เด้เนี่ย มันมาตั๋วเฮาคราวเดียวหนึ่ง ตอนนี้มีบ่ บ่มีแล้ว เซาเคียดล่ะ มันลี้อยู่หั่นล่ะ นั่นล่ะ มันเกิดดับ มันมาเที่ยวเกิดเที่ยวดับ มาเที่ยวตั๋วเฮา โผล่ๆ โผล่ๆ ซื่อๆ เดิมที่ใจเฮาบริสุทธิ์สะอาด สว่างผ่องใส ประภัสสร แต่ว่ากิเลสมันจรมา นี่นะ อยากสิบอกว่ากิเลสคือความคิด คือความปรุงแต่ง คือสังขาร อิหยังก็ว่ากันไป กล่าวโดยรวมคือความคิดเฮานั่นล่ะ มันเที่ยวเกิดเที่ยวดับอยู่ตลอดเวลา อันที่ว่าดูความคิดเห็นธรรมนี่คือให้เห็นความคิดนี่ ว่ามันเที่ยวเกิดเที่ยวดับ เห็นมันเกิดเห็นมันดับ แล้วเฮาสิว่า ถ้าเห็นการเกิดดับ เรียกว่าเห็นไตรลักษณ์ คือข้อที่หนึ่ง คือเห็นความบ่เที่ยงนั่นเอง สวดอยู่นั่นเด้ บุคคลใดเห็นสังขารทั้งหลายทั้งปวงว่าไม่เที่ยง เขาย่อมเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ที่ตนหลง วงเล็บ นั่นแหละเป็นทางแห่งพระนิพพาน อันเป็นธรรมหมดจด หมดจดบริบูรณ์เลยแม่ เห็นแล้วบ่เฮา คำว่าสังขารคือความคิดนั่นแหละ หรือเห็นโตเฮานี่ก็ได้ โตผู้อื่นก็ได้ สังขารทั้งหลายทั้งปวงอยู่หั่นเบิด อันความเว้านี่ก็บ่เที่ยง จักหน่อยก็สะเว้าสิไปนอนก็ดับไปแล้วแม่นบ่ล่ะ นั่น สังขารทั้งหลายทั้งปวง ความคิดเฮานั่นล่ะมันบ่เที่ยง ถ้าเฮาเห็นว่าความคิดบ่เที่ยงนี่ เฮาก็สิเห็นผู้อื่นบ่เที่ยงคือกัน อันเที่ยวจ่มเที่ยวว่าเที่ยวด่าให้เฮาซั่นซี้ เว้าพื้นเฮาแว่ๆๆ นั่น มันบ่เที่ยง มันคอยปรุงเขา โอ้ คนที่บ่ได้ฝึกนี่ สั่งสมกิเลส มันก็ย่อมคิดไปแต่ทางกิเลสแม่นบ่ แต่เฮาเข้าวัดปานนี้ยังคุมบ่อยู่แม่นบ่ แต่สิไปห้ามให้คนบ่เข้าวัดมาย้องเฮา มาชื่นชมยินดีนำสิ่งที่เฮาทำดี เป็นไปไม่ได้ No impossible แม่นอยู่บ่ เฮาก็สิเข้าใจกระแสนี้น่ะนะแม่ว่า มันบ่เที่ยง เมื่อบ่เที่ยงบาดก็สิเหนื่อยหน่ายในสิ่งที่เป็นทุกข์ ในสิ่งที่ตนหลง โอ้ย เฮานี่ก็หลงความคิดเจ้าของมาโดนน้อ คิดว่ามันสิเป็นจั่งซั้นเป็นจั่งซี้ ลูกเต้าเหล่าหลานอยากให้เป็นตามใจ คิดเอาแล้วสิให้เขาเป็น มันเป็นไปบ่ได้ ก็สิ วางก็สิละก็สิคลาย พอคลายออก เปรียบเสมือนปลาข่อไปกินปลาเข็งติดเบ็ด ในปลาเข็งนั่นมีเบ็ดอยู่นะแม่ เฮาตอนนี้เป็นปลาติดเหยื่อ เหยื่อของโลก ราคะโทสะโมหะคือเหยื่อของโลก เต็มปากอยู่ตอนนี้ เฮากินไว้นั่น คำว่าละคลายคือคายออกมา ปลาเข็งเวลากินเขากินเข้าทั้งหัว เวลาสิคายมันก็ต้องคายย้อนเกล็ดออกมาแม่นบ่ กิริยาที่ปลาข่อมันขย้อนเหงื่อออกมานี่ แสบคอเจ็บท้อง แต่ว่าก็ต้องคายเหยื่อ ถ้าบ่คายเขาสิมายามไปต้ม มีเวลาคืนเดียว 2 ทุ่มนี่ติดเบ็ดเขาแล้ว เฮาก็ได้ ดิ้นแฮงก็เบิดพลัง ไปเกี่ยวกอข้าวก็ตายแข็งซื่อๆ ตี 4 เขาสิมายามมื้ออื่นนี่ พอสิแจ้งนี่ เฮามีเวลาชั่วข้ามคืนเดียวต้องคายเหยื่อออกให้มันได้ เฮ็ดจั่งใดล่ะบาด ก็ต้องตั้งสติเบิ่งลมแม่นบ่ ค่อยคลายความโลภความโกรธความหลงออก พอคลายได้ปุ๊บก็แล่นหนีเสยแม่นบ่ เหยื่อก็อยู่คือเก่า ผู้อื่นก็มากินอีก เกิดมาก็มาเจออีก นั่นล่ะแม่ ให้เห็นความคิดเจ้าของบ่เที่ยงเด้อแม่เด้อ เมื่อบ่เที่ยงก็สิเห็นเป็นทุกข์ เห็นว่าบ่แม่นตัวตนที่เฮาจะบังคับ จับเป็นตัวมาตีไปแปรบ่ได้นั่นนะ แม่นอยู่บ่ ไอ้ความคิดนั่น แต่ว่าก็สามารถภาวนาฮู้ได้ด้วยการรู้สึกที่ลมหายใจเข้าออกเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ สาวกที่เป็นอุบาสกทั้งหลาย อย่าลืม ข้อที่ 1 มีศรัทธาตั้งมั่นมุ่งมั่นแม่นบ่ เต็มหัวใจ ที่พาสวดนั่นนะ สัจจะปณิธานนี่น่ะแม่ ขอตั้งสัตย์ปณิธานขานคำมั่น เทิงขอเทิงตั้งสัตย์ เฮาได้เว้าไปได้เด้ว่าหั่นนี่ นี่พยานเด้นี่ อย่าเปลี่ยนใจเด้ เว้าต่อหน้าพระพุทธเจ้า พระสงฆ์เป็นพยาน บักยาวหนึ่งจำบ่ได้ ได้บ่ได้ก็ตาม แม่เว้าไปแล้ว ศักดิ์สิทธิ์แล้วบ่นี่ แม่นอยู่บ่ บ่มีสิทธิ์ที่จะสละสิทธิ์เด้อ จงใช้สิทธิ์นี่ให้ศักดิ์สิทธิ์เด้อ โดยการเบิ่งลม แม่นอยู่บ่ล่ะ แถมเว้าอีก มาเข้าวัดคุณธรรมเพื่อย้ำจิต น้อมชีวิตยกจิตให้ไกลตัณหา ให้ไกลอยู่บ่ล่ะ หรือแล่นเข้าไปหาตัณหาตอนนี้ ไอ้ความอยากโลภโกรธหลงนั่น มีแต่คำดีๆ เพิ่นเว้านั่น อาจารย์ก็ชื่นใจเด้เนี่ย แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด จงเอาคำที่ดีนี้ไปเพียรประพฤติและก็ปฏิบัติ จงมีสติรู้สึกในลมหายใจเข้าออกให้มากๆ บ่ต้องตั้งท่า คิดพ้อยามใดเบิ่งลมยามนั้น เพราะว่ากิเลสมันสิมาเผาเฮา มันบ่ได้ตั้งท่าเด้ เฮาเผลอปุ๊บมันเผาปั๊บ เผลอปุ๊บเผาปั๊บเลย มันเผาเฮามานี่ 1 วัน 24 ชั่วโมงนี่ เบิ่งลมจักนาที บ่ได้พอนาทีซ้ำแม่นบ่ 1 นาทีมี 60 วิพุ้นนะ โอ้ย มันก็เผาเฮา 24.99 พุ้นแหล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะ นั่น 1 วัน 24 ชั่วโมง พระอาจารย์พระคุณเจ้า ขอบิณฑบาตแค่ 10% ได้ไหม 24 ชั่วโมง เอาจัก 24 นาทีได้บ่ มื้อหนึ่ง ให้ไหว้พระ บ่ต้องไหว้ยาวจ่อๆ ให้นั่งเบิ่งลมนี่ ไหว้พระ 5 นาที เบิ่งลมสัก 15 นั่งเดินจงกรมอีกจัก 5 จัก 10 นั่นน่ะ 1 วัน 24 ชั่วโมง พระคุณเจ้าขอบิณฑบาต 10 เปอร์เซ็นต์ ขอสัก 24 นาทีหรือครึ่งชั่วโมง เป็นการภาวนาจิต ไหว้พระสวดมนต์ ถ้าใครทำได้นะ 7 วัน 15 มื้อ เดือนหนึ่ง หรือ 7 เดือน ชีวิตเปลี่ยนแน่นอน เปลี่ยนไปในทางที่ดี จากดีดีขึ้น จากหนักเป็นเบาบางจางคลายสลายหายไป นั่นคือวิบากกรรม อย่าฟ้าวเชื่อเลยไปลองเบิ่งเด้อ เฮ็ดต่อเนื่องเด้แม่ 7 มื้อ 15 มื้อ เดือนหนึ่ง 3 เดือน ส่ำเข้าพรรษานี่ เฮ็ดให้ต่อเนื่อง หรือ 7 เดือน หรือ 7 ปีนี่ เห็นผลเปลี่ยนแปลงทันทีเลยแม่ เฮ็ดโลดเด้อแม่เด้อ ขอแค่ 10 เปอร์เซ็นต์ได้ไหม ใน 24 ชั่วโมงของ 1 วัน ทำไมจะไม่ได้ บ่แม่นให้อาจารย์ บ่แม่นให้พระพุทธเจ้า เพิ่นพอแล้วเต็มแล้ว ให้ตัวเราเอง ให้ลูกให้หลานนั่น โอ้ย นั่งหยอกเขานั่นเบิดมื้อก็นั่งได้ แม่นบ่ล่ะ ก็ให้เจ้าของนี่ติล่ะ ไหนบอกว่ารักตัวเอง เมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขา สวดดังกว่าหมู่ สุดปัด สุดปัด แต่บ่นำมาใช้ ถ้าเมตตาต่อตัวเอง ก็จงไปภาวนาดูจิตดูใจของตนเอง ดูว่ากิเลสมันย่ำยีใจเราแค่ไหน รักษาใจเจ้าของเด้อแม่เด้อ เพราะว่าใจนี่คือเป็นสิ่งที่มีค่าสูงสุด โตเฮาตายก็เอาไปเผาแม่นบ่นี่ แต่ว่าใจยังบ่ทันได้เผาเด้ ก็ยังมีบุญมีบาปไปใช้รับผลต่อไป พระศาสดาให้มีสติตามรักษาจิต นั่น พระพุทธองค์กล่าวมาแล้วบาด บุคคลใดมีสติตามรักษาจิตรู้จิตอยู่ บุคคลนั้นผู้นั้นจะพ้นบ่วงของมาร จะพ้นบ่วงแห่งมาร ผู้นั้นคือผู้ใดล่ะ ก็ผู้นี้ติล่ะ ผู้มานั่งบอกอยู่นี่ 4 ทุ่มยังบอกอยู่นี่ เอ้า คือเร็วแท้ 4 ทุ่มสิเคิ่งล่ะ หิวนอนอยู่บ่ มีอีกอยู่บ่ องค์เทศนาอาจารย์เล็ก สิบ่กินเวลาหมู่บ่นี่ บ่มีว่าซั่น ไปนอนเบิดแล้ว <laughs> ไปภาวนาแผ่เมตตาอยู่พุ้น ตามอัธยาศัย สิตามเจอบ่น้อบาด คันตามบ่เจอก็สิบ่ 6 ทุ่มตี 1 พุ้นบ่นี่ คันตามเจอไวก็ได้กลับไว ตามหาซอยกันเด้อ อัธยาศัยเป็นผู้จั่งใดวะ ผู้ใดก็บอกแต่อาจารย์ อันนี้มนต์อาจารย์เด้อ ตามอัธยาศัยว่าซั่น ก็ยังตามบ่ทันพ้ออยู่นี่ ก็เลยบ่ได้ไปไสเนาะ ทุกอย่างมีธรรมะอยู่รอบตัว สร้างสติแห่งปัญญา สร้างพระในใจ พระคืออะไร พระคือผู้ประเสริฐ ผู้เลิศ ผู้ให้อภัย ผู้มีจิตสูงส่ง ผู้มีความเมตตา พี่น้องทั้งหลาย หากเราเป็นฆราวาสน้อย แต่ถ้าใจเราเลิศ ใจเราประเสริฐ ใจเราสูงส่ง สูงกว่าโมหะโทสะ ใจเรามีเมตตา ใจดีสีงามสว่างไสวด้วยคุณพุทธธรรมสงฆ์เต็มอยู่ที่นี่ ก็เรียกว่าเป็นพระด้วยหัวใจ หากกายเราจะเป็นฆราวาสน้อย วันนี้พระคุณเจ้ามาบอกกล่าว ให้สร้างพระในใจเด้อ สิองค์ใหญ่องค์น้อยก็สร้างไว้เด้อแม่เด้อ เมื่อสร้างพระในใจแล้วตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บ หรือก่อนจะนอน ก็ต้องเข้าไปกราบพระในใจของตัวเอง พระภายนอกเรามากราบได้นะ กลับไปท่านก็ยังอยู่ที่นี่ ก็ได้แต่คุณไป แต่พระในใจเข้าไปกราบได้ทุกค่ำคืนเด้อ เข้าไปกราบพระในใจ โตเฮานี่คือศาลา นี่นั่งอยู่นี่ ในศาลาก็ต้องมีพระประธานแม่นบ่แม่ โตเฮาคือศาลาคือโบสถ์ ใจนั่นคือพระ ใจเฮาเป็นพระ เมื่อเข้ามาศาลาเฮาต้องมากราบพระประธานแม่นบ่ เมื่อมาดูกายก็ต้องเข้าไปเบิ่งใจ ก็ต้องไปกราบใจตัวเองให้มันได้ มีคุณธรรม มีความดีอันใดพอจะกราบใจตัวเองได้บ่ มองเห็นอยู่บ่ หรือเห็นแต่โลภโกรธหลงมืดตื้ออยู่ เห็นอยู่บ่ ได้ฟังเทศน์จากพระคุณเจ้าวัดป่าโนนคำสมบัติ รู้สึกว่าใจสว่างขึ้นไหม คำว่าคำสมบัตินี่มันอันทองเหลื่อมเหลืองอร่ามเด้ คือมีคำที่จะมาบอกเฮา คือคำเทศนานั่น ให้พี่น้องทั้งหลายได้สมบัติของพระพุทธเจ้า คืออริยทรัพย์ภายในน่ะนะ จั่งว่าคำมาบอกอะนะ คำสมบัติมาบอกได้ตอนนี้ เสียแต่บ่ได้ชื่ออาจารย์สมบัตินั่นน่ะเดี๋ยวนี้ เป็นอาจารย์ยุทธศักดิ์แทน วันนี้พระอาจารย์พระคุณเจ้าโนนคำสมบัติ เอาคำ คือคำเทศนามาบอกกล่าว หวังให้เจ้าทั้งหลายผู้เป็นพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา ได้สมบัติแห่งพระพุทธองค์ คืออริยทรัพย์ที่ประทานแก่พระคุณเจ้าราหุล นั่นคือสมบัติภายใน คือศรัทธา คือศีล อายชั่ว กลัวบาป หิริโอตตัปปะ นะ ศรัทธา ศีล หิริโอตตัปปะ สุตตะ การสดับรับฟัง จาคะ สละอารมณ์ร้าย คลายอารมณ์เสีย และที่สุดก็คือปัญญา ความสว่าง ความรู้แจ้ง ความรอบรู้ เท่าทันสังขาร รู้ทันความคิด คือดูลมและเห็นความคิดนั่นแหละ เห็นความคิดเกิดดับ เรียกว่าปัญญา เมื่อเห็นความคิดเกิดดับก็จะจางคลาย เมื่อเห็นความจางคลายก็จะมีความดับ รู้ว่าทุกสิ่งเสมอกันด้วยความดับ อารมณ์ดีก็ดับ อารมณ์เสียก็ดับ คนชั่วก็ดับ คือต้องตาย คนดีก็ดับ คือต้องตาย ใช่ไหม ก็ไม่ไปวอรี่สิ่งใด เมื่อรู้ว่าไม่เที่ยงจางคลาย มีการดับอยู่เป็นประจำแล้ว ที่สุดเราก็จะมีการสลัดคืน เหมือนผ้าขาวๆ ที่เราซักไว้ดีแล้ว มีฝุ่นมาเปอะมาเปื้อน ผ้านั้นคือจิตใจของเรา ดวงใจของเรา มีสติดูจิตอยู่ ถ้ามีอารมณ์มาเปอะมาเปื้อน แล้วก็สลัดออก สลัดออก มีการสลัดคืนอยู่เป็นประจำ กิเลสก็เกาะใจไม่ได้ นั่นแหละแม่ ฮู้จักแต่ซักผ้าไปตาก มันเปื้อนก็ฮู้จักสะบัด ฮู้จักซิดออกอยู่ แต่ใจตัวเองแท้ๆ มีค่าสูงสุดกว่าผ้า 100 ผืน 1,000 ผืน มีกิเลสโมหะโทสะมาแปะมาเปื้อนมาติด ไม่รู้จักสลัดออก ไม่รู้สลัดคืนเลย ไม่ได้ค่าแม่ สลัดคืน พระพุทธองค์ก็สลัดละกิเลสถิ่มไว้ในโลก ขึ้นพระนิพพาน ถ้าเกิดมาเฮาก็มาเจอ ก็มาต่อสู้ คือสลัดออก กิเลสไม่ได้ฆ่า อารมณ์ต่างๆนี่สลัดออก สลัดคืน ปฏินิสสัคโค ภาษาบาลีก็มี ได้อยู่เด้ บ่ได้เรียนก็ได้ จาโค คือจาคะสละไป ปฏินิสสัคโคก็คือสลัดคืนนะ นิโรธคือความดับ ดับโมหะ ดับโทสะ นั่น ความจางคายสลายไป ใจเฮาก็ใส เป็นคือน้ำจืดนี่ เราไม่เห็นคุณค่าของน้ำเปล่า แต่เป็นคุณค่าของน้ำแดง น้ำหวาน เอาน้ำหวานมากินในสู เพิ่นว่า เอา สุดท้ายแล้วก็ต้องน้ำเปล่าล้างคอแม่นบ่ นั่งรถมานี่ น้ำเปล่าเบิดจักขวดอันนี้ อันเอ็มร้อยเนี่ยนะ เป๊ปซี่อะนะ สุดท้ายก็ต้องน้ำเปล่าแม่นบ่ กินข้าวแซ่บปานใดก็ตาม ตำบักหุ่งแซ่บปานใดก็น้ำเปล่าแม่นบ่ นั้น การดูลมหายใจ การทำจิตให้ว่างเปล่านี่แหละ คือสุดยอด คือวิปัสสนาญาณ แต่ตอนนี้จิตใจเฮามันบ่เปล่า มันมีโลภ มีโกรธ มีหลง มีน้ำส้ม น้ำหวาน น้ำแดง พระอาจารย์ให้เฮาไปเอาธรรมะนี่ ไปกลั่นกรองจิตเจ้าของให้มันว่างเปล่า ว่างเปล่าจากความโลภ ความโกรธ ความหลง มีอยู่ จิตมีโตเฮาอยู่ แต่ว่ามันเปล่าจากกิเลสน่ะนะแม่ จากความยึดถือ มันก็เลยมีความสุข คิดเบิ่งเอาน้ำแดงๆ กับน้ำในแก้วใสๆ ในขวดเนี่ย นี่เฮ็ดจิตให้เป็นแนวนี่ วิปัสสนาญาณคือน้ำเปล่า ที่เราแล่นเลยไป หาอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ หาของศักดิ์สิทธิ์ ของขลังหนังเหนียว หม่องหั้นหม่องนี้ เราแล่นเลยไป ทางสายกลางเป็นทางสายเกิด ธรรมะที่เรียบง่ายดังทางสายกลาง วิปัสสนาญาณคือน้ำเปล่า ขาดบ่ได้ ตื่นมาต้องล้างหน้า ต้องดื่มกิน มันสิไปต้มยำทำแกงก็ต้องเอาน้ำเปล่าใส่แม่นบ่ นั่นแหละ ทุกอย่างมันเริ่มจากน้ำเปล่า ใจเราก็เริ่มจากใจที่เปล่าๆ ประภัสสร แต่มันไปปนเปื้อน มันไปแปรสภาพ ธรรมะของพระศาสดา การดูลม ขบวนการของธรรมานุปัสสนานี่ บ่เที่ยง เป็นทุกข์ จางคาย ดับบ่เหลือ สลัดคืนนี่ คือขบวนการที่ไปกลั่นกรองจิตใจของเราเนี่ย ให้มันใสสะอาดกลับคืนมา ธรรมานุปัสสนานี่ใช้ได้กับทุกคน เป็นสาธารณะ มันสิลึกไปเรื่อยเลยเด้นี่ สาวกทันบ่ สาวกสิเป็นอุบาสก ตามทันอยู่บ่ฮะ ลดสปีดลงมาจักหน่อยบ่ ลดเพดานบินบ่ สิคุยนำอาจารย์อยู่บ่ สิฟังแต่อาจารย์คุยนี่บ่ สิบ่เปรียบบ่ อิติปิโสก็ยังสวดนำกันอยู่ อ้าว สิคุยนำเด้บาด สิถามบาด บ่ยับออกเด้ ยับเข้าเรื่อยๆ บ้านใกล้กันเลยบ่นั่งใกล้ วัดอยู่บ่ไกลกันนะ มีอันใดบ่ที่พระอาจารย์กล่าวมาในมื้อนี้ ในเรื่องของคุณสมบัติของการเป็นสาวก อุบาสกอุบาสิกา ที่บ่เข้าใจ เรื่องการเบิ่งลม เรื่องการภาวนา เรื่องการถวายความดีแด่องค์พระศาสดา พี่น้องทั้งหลาย มื้อนี้เฮาเป็นครอบครัวเดียวกัน เฮาเป็นครูบาอาจารย์สายบุญสายธรรมคือกัน เปิดโอกาสให้คุยกับพระคุณเจ้า ผู้ใดคุยกับพระคุณเจ้า ผู้นั้นสิเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นเด้อ สิบอกให้ อีหลีนี่ โตมันก็ได้ส่ำนี่แหละ แต่ว่าใจเฮาน่ะมันสิเบิกบาน มันสิร่าเริง มันสิมีออร่า ใจจะหนุ่มสาวขึ้น ไผอยากเป็นหนุ่มอยากเป็นสาวคุยกับพระติล่ะ ขอหนึ่งคำถาม เอาคำเว้ามานำบ่ แม่ออกวัดมีชัยหรือวัดที่อยู่นี่ เปิดโอกาสให้สนทนากับพระคุณเจ้า มื้อนี้มาแล้วนี่ 100 กว่าโลได้จังสิพอได้พ้อกันเฮานี่ จักยามใดได้งานพระอาจารย์สิมีอีกนี่นะ มีหยังจะคุยกับพระอาจารย์บ่ เปิดโอกาส เราเป็นลูกพ่อเดียวกัน สิ่งใดไม่แจ่มแจ้งคลางแคลงในใจ ก็จะได้จำแนกเจียระไนให้